แล้วและคนที่กำลังลงแข่งเป็นลูกทีมของพี่กวางครับตอนนี้พี่น้ำเป็นจังหวะของเราครับอ่
ครับผม
โอเค
า
เด็กๆของพี่
นี่เอาละนี่สองหนุ่มสองหนุ่มเขินนิดนึงนะพอเจอโค้ชสาวสวยเข้าไป เวลานี่ถือว่าโอ้ถือว่าน้องๆทำได้เร็วมากเลยนะพี่กวาง
ใช่ครับถือว่าเร็วมากนะครับวันนี้นะฮะแล้วก็ทุกคนเนี่ยมีมีแววหมดเลยนะที่จะได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในระดับ
อืม
advance ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ครับผมก็ยังไงสู้ๆแล้วกันบ่ายนี้นะครับผม
เรียกว่าทางทีมมาสเตอร์มาสเตอร์ป๊อปมาสเตอร์แก้วเนี่ยออกปากเลยว่าโอ้โหน้องๆในในคลาสของวันนี้
ครับ ครับ
มีแววเข้า advance เยอะกว่า สิบห้า คน
ใช่ครับผม
แต่โควต้ามันเต็มแค่ สิบห้าโอ้น่าเสียดาย
ครับ ครับเพราะเมื่อกี้พอมาถึงมาสเตอร์มาสเตอร์เดินรีบเดินมาบอกเลยบอกวางบ่ายนี้ถ้าขับเนี่ยระวังสู้น้องไม่ได้นะ
โอ้น้องๆขับได้ขับได้ดีแล้วก็เร็ว
ใช่ครับขับเก่งมากครับวันนี้
รถของวันนี้จะเร็วกว่าเมื่อวานนิดนึงด้วยครับมาสเตอร์ป๊อปครับ
ครับผมอ่าครับ
อ่าโอ้นี่แหละครับ
และอย่างน้องๆที่นั่งอยู่อ่ะพี่กวางมีหลายๆคนอ่ะเขาอยากเป็นนักแข่ง
ครับ ครับผม
อย่างไงพี่กวางอ่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆไหมคะ
ครับผมเรื่องของการที่เราอยากจะเป็นนักแข่งไหนมีใครอยากโตขึ้นเป็นนักแข่งรถบ้าง
ยกมือค่ะ
อ่า
อืม
นักแข่งรถที่ดีนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเรื่องน้ำใจนักกีฬาสำคัญมากเพราะว่าการแข่งรถเนี่ยมันเป็นกีฬาที่มีการกระทบกระทั่งกันแน่นอน
อ่า
อาจจะมีการเฉี่ยวมีการชนกันบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักให้อภัยกันการที่เราไปโกรธแค้นไปใจร้อนในการขับรถเนี่ยการเรื่องความโกรธเรื่องความอะไรเนี่ยมันทำให้สมาธิเราฟุ้งซ่าน
ครับ อ่า
พอเราโกรธปุ๊บเนี่ยเราจะยิ่งขับไม่รู้เรื่องเลยนะฮะจะยิ่งทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทั้งตัวเองแล้วก็ผู้ที่ขับแข่งรถรอบๆข้างเราด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการขับรถอย่างแรกน้ำใจนักกีฬาต้องดีนะครับผมสองเรื่องสมาธิอ่าเรื่องสมาธิต้องดีนะครับผมเราใจเย็นๆค่อยๆขับมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ใจความใจเย็นสู้นะครับผม้อ่า
โอ แสดงว่าแม้กับว่ารถยนต์ที่เราที่เราขับคือไม่แข่งรถ
ครับ
เป็นกีฬาความเร็ว
ครับ
แต่กลับต้องใจเย็นเหรอครับ
ใช่ครับผมยิ่งใจร้อนเนี่ยจะยิ่งจะทำให้ช้าลง
โอ้
ใช่
คือไม่ใช่เป็นรถเร็วแล้วก็ใจร้อนใจเร็วขับไม่ได้เนาะ
ครับ ไม่ได้เลย ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญฝึกซ้อมบ่อยๆหลังจากวันนี้ไปนะครับไม่ใช่เรามาขับแค่วันนี้ได้เวลาดีกลับบ้านไปนอนก่อนแล้วหลังจากนี้ไปเราก็ต้องมากลับมาฝึกซ้อมอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ้อมจากโกคาร์ทก็ได้ซ้อมจากเกมที่บ้านก็มีประโยชน์นะครับผมเครื่องเกมเครื่องเกมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทีมแข่งก็ยังใช้ในการฝึกซ้อมนักแข่งอยู่เลยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ใช่ครับผมก็ยังไงฝึกซ้อมเยอะๆแล้วก็อย่าทิ้งวิชานี้นะครับผมอ่า
อ่ะ
เอาละครับ
ลูกทีมพี่กวางมาแล้ว รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งฟาวใช่ไหมได้ธงแดงใครเอ่ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าอ่ะงั้นแนะนำตัวกันก่อนเลยครับ
อ่า
ชื่ออะไรคะ
อ่า
สุภเลิกษ์ครับ นาโน
น้องนาโน
อ่าชื่อจริงครับ
จิตภาครับ นีโอครับ
มีโอนาโนกับมีโอ
น้องนาโนกับน้องนีโอรู้จักฮะ
มีครับ
อ่านีโอรู้จักกันมาก่อนไหม ไม่แล้วทำไมชื่อเล่นเหมือนกันเลยคล้ายคล้ายกันไม่ได้เหมือนกันคล้ายกันมากเลย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นี่มันจับคู่ดิอ่าเป็นยังไงครับการขับขี่พอใจไหมคิดว่าเร็วกว่าเมื่อเมื่อเช้าไหม
พอใจ
อ่านีโอล่ะ
ก็พอใจครับ
คิดว่าอันไหนเร็วกว่ากันเช้ากับบ่าย
รู้สึกว่าช้า
เช้ารู้สึกว่าจะดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้นีโอใช่ไหม
นีโอนีโอได้ธงแดง
โดนธงแดงยอมรับคำตัดสินของ master ไหมครับธงแดง
ครับ
ยอมรับเราโดนธงแดงเพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
เบรกชนกล่อง
อ่าเอาละครับเพื่อนๆปรบมือให้กับนีโอหน่อยครับโดนธงแดงและยอมรับนะครับในในในเรื่องของการขับไปโดนกล่องนะครับอ่าน้ำใจนักกีฬา
ครับ อ่าพักผ่อนได้ครับผม
เอาละครับ อ่า ขอบคุณครับ
นั่งประจำที่นะคะหมวกกันน็อกเอาไว้ใต้เก้าอี้หน้าไว้
พี่พี่กวางฮะ
ครับ
เอ่อพี่ตาครับพี่น้ำติวนานมากเลยฮะ
คือแบบว่ากะเอาให้ได้อ่ะพี่
สงสัยนอกจากว่าชนะโกคาร์แล้วจะส่งต่อเข้า เอ เอฟด้วยนะ
โอ้โห สงสัย พี่น้ำครับ
นี่นี่แหละครับ
พี่น้ำ train แข่งรถหรือ train ร้องเพลงครับ
น้องคนนี้บอกว่ามีอยากเป็นนักเขียนด้วยนะคะนอกจากแข่งรถแล้วอ่ะ
โอ้
โอ
เก่ง้มากๆเลยถ้าหนูพูดตรงๆพี่ตอนหนูอยู่เก้าขวบหนูคิดว่าโลกนี้มีแต่อาชีพหมอ น้องนี่ถือว่าเก่งมากเลยมีทั้งมาแข่งรถแล้วก็อยากเป็นนักเขียนด้วยอีก
อ่า
สุดยอดค่ะ ชอบชอบชอบ
นี่แหละครับพี่น้ำครับคู่นี้หนึ่งคนเป็น best record ของเมื่อเช้าอ่าคู่คู่คู่ตรงหน้าของพี่น้ำเลยเนี่ยครับเนี่ยหนึ่งคนเป็น best record ของเมื่อเช้าตัวเล็กชื่อน้องปลาวาฬ
โอ้โห ชื่อใหญ่มาก
เป็น ชื่อใหญ่มากตัวตัวก็ใหญ่มาก
อ่ะ
ไหนมาคุยกันหน่อยสิ
นี
แนะนำตัวหน่อยครับชื่อจริงครับผม
่
ชื่อน้องกิตนัทครับ ชื่อมิกกี้ครับ
นิกกี้นะครับ
ข้าน้องชื่อลีครับ ชื่อเบน
น้องเบนนะครับอ่าสองคน
ไงวันนี้ วันนี้รู้สึกว่าตอนบ่ายเนี่ยเราขับดีขึ้นกว่าตอนเช้าไหมฮะ
ดีครับ
มีมีตรงไหนที่ยังรู้สึกว่ามันยากอยู่ไหม
ไม่ เอ่อ ตอนบ่ายไม่ค่อยดีครับ ตอนบ่าย
รู้สึกว่า
รอบนี้ไม่ค่อยดี
อ่า
ตอนเช้าดีกว่า
ทีนี้ ทั้งสองคนอยากไป Advance ไหม
อยาก
อยากอยากไปแชมเปี้ยนชิพต่อด้วยไหม อ่านี่นะครับโอ้มีความมุ่งมั่นครับทีนี้ก็ขอให้น้องๆได้เข้าสิบห้าคนสุดท้ายเข้าไปที่
อยาก
Advance แล้วไปต่อแชมเปี้ยนชิพนะครับอ่า
ไปพักผ่อนก่อนนะคะ
โอ้โห โค้ชเต็มที่เลยพี่น้ำนะ ตอนนี้ในสนามหนึ่งคันเป็นทีมพี่กวางครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
และหนึ่งคันเป็นทีมของพี่น้ำนะครับอ่า
ทีมพี่กวางนี้จะอยู่หมายเลขสามสิบสามค่ะน้องธีรพงศ์
รู้สึกว่าหลังๆนี่จะตัวซ่าทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
อื
ไปคุยด้วยเนี่ยก็อ้ายอ้ายอ้ายมีความคิดเป็นของตัวเองน่ารัก
ม อ่า
คือ
โอ้โห นี่
กำลังซ้อมอยู่ซ้อมซ้อมในจินตนาการอยู่
ใช่ อ่า
อย่าเหวี่ยงเยอะลูกอย่าเหวี่ยงเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปขับแล้วเดี๋ยวมึน
ดูแล้วดูแล้วตัวเล็กแต่สู้เบาบาง
น้องไมเคิลน้องไมเคิลนะครับอ่า
ครับ
นี่